สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเวลาสองทุ่มของรัฐ Florida นะคะทุกคน วันนี้เราเก็บบรรยากาศยามเย็นมาให้ชมกัน หลังจากที่พระอาทิตย์ตกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อืม อากาศก็ดีมากเลยนะคะทุกคน ไม่ร้อนเลย ลมพัดชิลๆ บรรยากาศดีจริงๆวันนี้ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจังเลย สวยมาก เป็นเวลาสองทุ่มนะทุกคน สุดยอดจริงๆเลย นี่ อันนี้เราจะถ่ายตรงระเบียงคอนโดของเรานะคะ เราอยู่ชั้นสี่ เราถ่ายบนระเบียง ถ้าด้านนี้จะเป็นด้านทางตะวันตกนะทุกคน เวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงมุมนี้ เราก็มายืนถ่ายรูปตรงมุมเนี้ยทุกวันประจำทุกวัน นี่ทุกคน ยามเย็นของรัฐ Florida ค่ะ เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะ สวยงามมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นองุ่นของเรานะคะทุกคน ไม่รู้จะติดลูกติดผลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็ลองปลูกดู ใครมีหนทางมีวิธีการให้ออกลูกออกผลก็แนะนำได้นะทุกคน นี่เราปลูกไว้ในกระถางนะทุกคน นี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะทุกคน ยังสว่างอยู่เลย อันนี้เป็นต้นองุ่นของเรานะ ปลูกในกระถางนะทุกคน นี่ทุกคน บรรยากาศรอบๆของบริเวณคอนโดที่เราอยู่กันเนาะ นี่อยากให้ทุกคนได้ชม สวยงามมาก